เสร็จสิ้นขั้นตอนอาร์เซนอลเตรียมปิดดีล 60 ล้านยูโร มาร์ติน ซูบิเมนดี้กองกลางของเรอัลโซซิดัดและทีมชาติสเปนนะครับกำลังดำเนินการขั้นตอนสุดท้ายในการย้ายไปสู่อาร์เซนอลด้วยค่าตัว 60 ล้านยูโร กองกลางตัวรับตกเป็นข่าวเชื่อมโยงอย่างหนักกับทางลิเวอร์พูลเมื่อซัมเมอร์ที่แล้ว ก่อนที่ทางหงแดงจะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกแต่เขา เลือกที่จะขยายเวลาในการอยู่ในสเปนต่อไปหลังจากยูโร 2024 สิ้นสุดลง แม้ว่าเรอัลโซซิดัดจะไม่ได้มีฤดูกาลที่ดีที่สุดในศึกลาลิกาสเปนนะครับ โดยพวกเขาจบฤดูกาลในอันดับที่ 12 และทางมาร์ติน ซูบิเมนดี้ก็ยังเป็นนักเตะที่มีความต้องการในตลาดซัมเมอร์สูงมากนะครับ เขากลายเป็นเป้าหมายไม่เพียงแต่อาร์เซนอลเท่านั้น แต่ยังรวมถึงเรอัลมาดริดแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก 15 สมัยด้วย อย่างไรก็ตามอาร์เซนอลคือผู้ที่ได้รับเลือกจากมาร์ติน ซูบิเมนดี้ โดยอาร์เซนอลนะครับ ได้ทำงานอย่างหนักเพื่อให้บรรลุข้อตกลงได้สำเร็จ รายงานจากสื่อ The Atlantic ระบุว่าการย้ายทีมใกล้เสร็จสิ้นแล้ว โดยดาวเตะในวัย 26 ปี เดินทางมาถึงลอนดอนเพื่อพบกับเจ้าที่ของสโมสร และคาดว่าจะเซ็นสัญญาระยะยาวในถิ่นเอมิเรตส์สเตเดียม การมาถึงของซูบิเมนดี้เกิดขึ้นในช่วงเวลาที่อาร์เซนอลอาจจะต้องโบกมืออำลาโทมัส ปาเต ซึ่งจะหมดสัญญาในช่วงสิ้นเดือนนี้ การเจรจาสัญญาฉบับใหม่ไปถึงจุดตันทำให้มีแนวโน้มมากเรื่อยๆแล้วนะครับ ที่นักเตะชาวกาน่าผู้นี้ จะย้ายออกจากถิ่นเอมิเรตส์สเตเดียมแบบไร้ค่าตัว หากทางโทมัส ปาเตย้ายออกไปเขาก็จะเดินตามรอยเท้าของจอร์จินโญ่กองกลางเพื่อนร่วมทีมที่ย้ายออกไปเมื่อช่วงต้นเดือน เพื่อร่วมทีมฟลาเมงโก ซึ่งอาร์เซนอลให้การยินยอมยกเลิกสัญญากับนักเตะทีมชาติอิตาลีรายนี้ก่อนกำหนด เพื่อที่เขาจะได้ไปเล่นในศึกชิงแชมป์สโมสรโลก อาร์เซนอลตั้งใจจะให้เงินต่อไป หลังจากที่เซ็นสัญญากับมาร์ติน ซูบิเมนดี้สำเร็จ โดยหนึ่งในเป้าหมายหลักนั่นคือกองหน้าตัวเป้าให้กับมิเกล อาร์เตต้า เบนจามิน เซสโกจากอาร์บีไลป์ซิกและวิกเตอร์ โยคาเลสจากสปอร์ติ้งลิสบอนตามลำดับ ต่างก็เป็นข่าวเชื่อมโยงอย่างหนัก แต่ก็คงจะไม่ถูกแน่ๆ สรุปข่าวมีเพียงเท่านี้ ถ้าชอบฝากกดไลค์ ถ้าใช่ฝากกดติดตาม Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ